ถ้าท่านจะต้องใช้ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาเนี่ยเขาจะแนะนำให้ท่านทำเรื่องต่างๆ ตามขอบเขตงานแบบนี้แหละ ผมไปเสนองาน ผมไปทำงานมาให้หลายองค์กรละ ขอบเขตงานของผมก็จะเป็นแบบนี้ อันดับแรกนะครับ มาอบรมกันก่อน มาอบรมกันก่อน ถ้าท่านตัดสินใจจ้างที่ปรึกษานะครับ ตั้งแต่แรกมา implement PDPA กิจกรรมการฝึกอบรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สาม หรือ สี่ man day เนี่ยนะครับจะอยู่จะ include อยู่ในงานที่ปรึกษาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่างานที่ปรึกษาเนี่ยมันอาจจะไปจบที่ สิบห้า man day หรือ สิบแปด man day ก็เป็นไปได้นะครับอ่ะแต่ตอนนี้เรามาอบรมกันก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าสมมุติว่าท่านจะต้องใช้ที่ปรึกษาจริง ๆ ในการทำงานนะครับ ซึ่งย้ำนะครับว่าไม่แนะนำนะครับ ถ้าท่านจะต้องใช้จริง ๆ เนี่ย ท่านก็ไม่ต้องไปอบรมเพิ่มเติมนะครับ ยกเว้นเป็นการทบทวนนะครับ สมมติว่าเราห่างไปมากนะครับ เราห่างไปมากเนี่ย เราไปทำ remedial course อันหนึ่งนะครับ เป็นการอบรมทบทวนกับกับพนักงานของเราเนี่ย โดยเฉพาะกับคณะทำงานก็ก็ดีแล้วมันจะได้จำได้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ step ที่สองที่ท่านจะต้องทำเลยนะครับ งานที่สองเรียกว่างานที่สองดีกว่าที่ท่านต้องทำเลยคือท่านต้องวิเคราะห์งานออกมาเพื่อกำหนดกิจกรรมงานให้ได้ ในแต่ละแผนกมีกิจกรรมงานอะไรอยู่บ้างนะครับทำไมเราต้องแยกแยกกิจกรรมงานนะครับทำไมเราต้องแยกแยกกิจกรรมงานอ่ะทำไมเราต้องแยกแยกกิจกรรมงานคำตอบ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปหนึ่งเราจะต้องไปทำ Data Discovery Data Discovery คืออะไร เดี๋ยวอธิบายอีกทีอ่ะเอาสั้นๆตอนนี้ก่อนนะ คือการไปหาว่าข้อมูลส่วนบุคคลหนึ่งใด มีการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยอย่างไรบ้าง อยู่ที่ตรงจุดใดบ้าง นี่คือการทำ Data Discovery บางองค์กรก็ใช้วิธีการทำ Data Flow ก็สุดแท้แต่นะ จะใช้วิธีการแบบไหน ถ้าแนวของสิงคโปร์เนี่ยก็จะนิยมการทำ Data Flow นะครับ ในองค์กรในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีทั้งองค์กรที่ทำแบบ Data Flow ทำแบบ Data Discovery จริง ๆ มันต่างกันที่แบบฟอร์มนะครับ แต่หลักการในการเก็บข้อมูลมาอันเดียวกันนั่นแหละ ไม่ได้แตกต่างกันมาก อยู่ที่ใครละเอียดมากกว่ากันนะครับ เวลาเราทำกิจกรรมงานต่างๆเนี่ย เราจะไปทำ Data Discovery นะครับ Data Discovery ก็จะทำโดยอิงกิจกรรมงาน โอเคไหมครับ อิงตามกิจกรรมงาน ดังนั้นถ้ามีกิจกรรมงานอยู่ สามร้อย กิจกรรมงาน Data Discovery ก็จะมีอย่างน้อย สามร้อย ชีต นะครับ ถ้าท่านจะได้ซ้อมมือเนี่ย ท่านจะได้เป็นไฟล์ Excel นะครับทำทำเป็นไฟล์ Excel ซึ่งอาจารย์จะมีตัวอย่างให้ ตอนที่ท่านจะจะได้ไปไปติดตามผลกันนะครับอ่ะเราทำ Data Discovery ออกมา โดยโดยอิงกับกิจกรรมงานและนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปโดยอิงหรือยึดโยงกับกิจกรรมงานเลยก็คือ เราจะต้องไปทำตามมาตรา ยี่สิบสาม ทำ privacy notice ตามมาตรา ยี่สิบสาม นะครับอ่ะซึ่งกระบวนการตรงนี้จะใช้เวลาประมาณ สอง เดือนนะครับ บางองค์กรถ้างาน super busy มากเนี่ยอาจจะ สาม เดือนเงี้ยครับ คือแต่ว่าเบาใจได้นะว่าการทำ Data Data Discovery เนี่ยมันทำเฉพาะกับข้อมูลส่วนบุคคลนะแปลว่ากิจกรรมงานใดที่ไม่มีข้อมูลส่วนบุคคลไม่ต้องทำนะฮะไม่ต้องทำแปลว่าอะไรฮะแปลว่าท่านจะต้องไป define ให้ได้ก่อน ว่าตกลงเขาต้องไประบุระบุให้ได้ก่อนนะครับว่ากิจกรรมงานหนึ่งใดนั้นน่ะมีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรอยู่บ้าง และข้อมูลส่วนบุคคลจำแนกตามหมวดตามหมู่อะไรจะออกมายังไงบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวความอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดไปเนี่ยท่านต้องไปทำพวกเอกสาร พี ดี พี เอ เอกสาร พี ดี พี เอ เนี่ยก็จะมีทั้ง privacy policy ถ้าอยากทำ privacy notice เนี่ย is a must คือต้องทำแน่ๆ มาตรา ยี่สิบสาม กำหนดไม่ทำโดนปรับล้านหนึ่งนะครับ ต้องทำทั้งหมด บางองค์กรก็ทำเป็นภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยด้วย ถ้าทำเอกสารพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย ค่าตอบแทนในส่วนของการทำเอกสารจะ double เลยนะ เพราะการทำเอกสารภาษาอังกฤษเนี่ยทำยากนะครับสำหรับทีมของทีมของผมเนี่ยที่ทำเนี่ยก็จะมีเฉพาะของอาจารย์ฝ้ายคนเดียวอะที่ทำเอกสารภาษาอังกฤษแบบราคาย่อมเยานะ ถ้าท่านไปให้อย่าง Ernst and Young ทำอย่างเงี้ย อี วาย อย่างเงี้ยไปให้แบบ Price Waterhouse Cooper เงี้ยไปให้ Deloitte อย่างเงี้ยทำเงี้ยท่านตีเรื่องการทำเอกสารแบบนี้ไว้เลยเบาๆสักแสนหนึ่งยังไม่มีถูกก็แล้วกันแหละ เพราะองค์กรแบบนั้นนับค่าตอบแทนเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับเอาละนะ ถ้าท่านสามารถทำเองได้ดีนะครับ ในการเขียน privacy notice แต่ต้องเขียนเป็น legal term นะ เหมือนตามตัวอย่างที่อาจารย์ฝ้ายให้ดูของ ซี พี เอฟ เมื่อวานจำได้ใช่ไหมครับ ท่านต้องเขียนเป็น legal term นะโอ้ยอาจารย์เขียนภาษาบ้านๆแบบนี้แหละ เออ เขียนภาษาบ้านๆนั่นแหละ ให้มันอ่านแล้วมันเข้าใจก็แล้วกัน อย่าเขียนฉวัดเฉวียน ให้อ่านแล้วเข้าใจอะนะครับ ในภาษาที่ได้ชื่อว่าอ่านแล้วแบบเข้าใจชัดเจน คมชัดมากที่สุด กระชับรัดกุมมากที่สุด คือภาษากฎหมาย ผมยอมรับนะ ภาษากฎหมายบางคำเนี่ยมันก็วุ่นวายเว่นเวอร์นะ เช่นคำว่าแล้วไซอย่างเงี้ยนะครับ ก็แปลว่า ก็แปลว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นแหละ นะครับ ท่านให้ถือว่าอย่างเงี้ย ก็ถือเอาได้ว่าอย่างเงี้ย มันเป็นภาษากฎหมายซึ่งเขาจะไม่เขียนให้ท่านหรอก แต่เขาจะเขียนภาษาที่ชาวบ้านเข้าใจได้ง่ายๆนั่นแหละ นะครับ แต่ legal term มันเป็นภาษาเฉพาะเนาะ โดยเฉพาะถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะไปนึกเอาภาษาคำพูดโดยทั่วๆไปไม่ได้เนาะ นะครับ เอาละท่านต้องทำพวก consent form data subject right management form นะครับ คือแบบฟอร์มในการ ในการขอใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เดี๋ยวจะคุยให้ฟังนะครับ มีบางประเด็นที่ซีเรียสมากเลย ท่านต้องมานั่งขบคิดกันว่าจะเอายังไง ท่านต้องทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยโน้ตตรงนี้ไว้ก่อน ท่านต้องทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ท่านต้องทำนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกรณีส่งข้อมูลไปที่องค์กรอื่นที่ออสเตรเลียที่อเมริกา นะครับ หรือที่ใดๆก็แล้วแต่ ถ้าจะต้องส่งข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานของคู่ค้าลูกค้าของเราก็ตามแต่ นะครับอ่ะโดยเฉพาะที่โน้ตไว้นะครับ โดยเฉพาะที่โน้ตไว้คือ มาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล คำถาม เอา ข้อมูล อะไร มาทำ มาตรการนี้ คือเขียนมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลมาจากอะไร ผมขอเรียกว่า safeguard ก็แล้วกันนะ เขียน safeguard เนี่ยมาจากอะไร คำตอบ ในแนวปฏิบัติที่เขานิยมทำกันโดยเฉพาะใน จี ดี พี อาร์ เนี่ย นะครับหรือแม้แต่องค์กรชั้นนำในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอส ซี จี ก็ดี ปตท ก็ดี กบข กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการก็ดี นะครับ ซี พี ก็ดี เขานิยมทำ มาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยจาก จาก ผลการประเมินความเสี่ยง จากผลการประเมินความเสี่ยง หรือ risk management ผลการประเมินความเสี่ยงเนี่ย ผลการประเมินความเสี่ยงเนี่ยพอเราประเมินปุ๊บเนี่ย เราจะประเมินอะไรประกอบกันฮะ จำได้ไหมฮะ เราจะประเมิน likelihood ถูกต้องไหมครับ คูณ impact ถูกต้องไหมครับ likelihood แปลว่าโอกาส โอกาสในที่นี้เป็นทางลบนะเกิด นะครับโอกาสเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอ่ะ อ่าไม่ใช่ทางลบสิเอาเอาเรื่องทั่วๆไปก็ได้เอาโอกาสก็ได้คูณด้วยผลกระทบ ผลกระทบในที่เนี้ยเป็นผลกระทบทางลบเท่านั้นนะ นะครับ แต่ถ้าท่านใช้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ท่านทำมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวลาที่ท่านประเมินนะครับ ไอ เอส โอ จะบอกให้ท่านประเมินผลกระทบทั้งทางลบและทางบวก ถูกต้องไหมครับ ประเมินผลกระทบทั้งทางลบและทางบวกนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นนะฮะ ท่านก็ประเมินผลกระทบทางลบอย่างเดียวไปเลย ไม่ต้องไปประเมินผลกระทบทางบวกนะครับ เพราะเราจะต้องต้องการดูประเด็นความเสี่ยงที่เกิด เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีละเมิดนะครับ อ่ะ เราต้องไปหยิบเอาละ แล้วเราทำการประเมินความเสี่ยงยังไงนะครับ เดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะเจาะเจาะกันต่อไปนะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้ Data Discovery มาแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปเนี่ย ย้อนกลับไปนะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปอ่ะ คือเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล โดยการประเมินความเสี่ยงทำการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลโดยการประเมินความเสี่ยงนะครับ ซึ่งถ้าเราทำ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง อยู่แล้วเนี่ย เราก็ประยุกต์วิธีการประเมินความเสี่ยง ไอ เอส โอ มาก็ได้ โอเคนะครับ แต่ถ้าท่านมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ ในการประเมินความเสี่ยงอยู่แล้ว คือมาตรฐาน ไอ เอส โอ สามหมื่นหนึ่งพัน เวอร์ชัน สองพันเก้า ท่านก็ประเมินตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ตัวนี้ก็ได้ หรือถ้าท่านมี โคโซ อี อาร์ เอ็ม เป็นโมเดลในการประเมินความเสี่ยงอยู่แล้ว Enterprise Risk Management ในแนวของ โคโซ ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศแห่งหนึ่งนะครับ เป็นองค์กรเนาะที่เขาเซตระบบหรือกรอบการประเมินความเสี่ยง ท่านใช้ โคโซ อี อาร์ เอ็ม ก็ได้นะครับ อย่างไทยน้ำทิพย์อย่างเงี้ยนะครับ เขาใช้ โคโซ อี อาร์ เอ็ม ในการประเมินความเสี่ยงนะครับ ก็แล้วแต่องค์กรของท่านจะทำแบบไหน โอเคนะครับ